เนี่ย
แต่นี่ไม่ถึง แบ่งแบ่งมาครับ กะว่าประมาณขายได้เท่านี้อะไร
ทุกทุกวันนี้เขาเอาอะไรเผาเอาแก๊สเผาอ่ะหรือหรือเขาทำมาให้สำเร็จนะ
ถ้าถ้าเป็นคนก็ต้อง ก็นั่นแหละครับ
แต่ก่อนผมเคยอยู่ร้านอาหารผมมาขูดนะวันละประมาณสองร้อยขานะตอนนั้น
ครับ
แต่ช่วงยุคนั้นใช้ถ่านนะ
ก็ใช้ ครับ
ยุคผมที่ไปอยู่ร้านอาหารนะ
นี่ก็ใช้ไฟเนี่ยใช้ใช้นี่ยิงก็
อืม
ไม่ยากหรอก
ใช้
แต่เขาทำมาให้อยู่แล้ว
อ่า
แล้วมันก็จะเหลือนิดๆหน่อยๆครับ
ขาหมูไงไปอยู่ร้านขาหมู โอ้โหกว่าจะขูดเสร็จนี่สี่โมงเช้าอ่ะขูด
เขาทำมาให้อยู่แล้วบางทีก็ใช้มีดโกนแล้วแต่
ไม่ไม่ใช่เพราะว่าเท่าแก่เขาไม่ให้ทำให้มาดิ
อืม
เพราะว่าต้องมาจ้างลูกน้องไงจ้างลูกน้องมาแล้ว
ทำ เดี๋ยวนี้เขาทำมาให้หมดแล้วมันมีติดมาปะปลายนิดหน่อย
อืม
บางทีเราก็อันนี้อาจจะไม่ทำ
อันนี้เป็นหมูกรอบใช่ไหม
ครับ อันนี้เป็นชาชูม้วนเอา
อ๋ออันนี้เป็นเหมือนกันแต่มาม้วน
ใช่ครับ
เรายางรัดเข้าแล้วก็ไปไปไปนึ่งหรือไปต้ม
ใช่ ใช้เชือกครับเหมือนการทำทุกอย่างเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใช้เชือกรัดให้มันกลมพอมันกลมแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เวลา
อืม
มันจะคนละอย่าง
กินกับน้ำจิ้มแบบนั้นน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเงี้ย
ซีฟู้ดกับซีอิ๊วหวาน แล้วแต่คนชอบ
ทุกวันนี้ขาพวกนี้กิโลเท่าไหร่นะจำไม่ได้นาน
ก็น่าจะเป็นเกือบร้อยอะครับ
นี่โลหนึ่ง มันมันเป็นมาทั้งขาเลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเรามาตัดเอา
ให้เขาตัดให้เลยครับ
ไปซื้อที่ไหนคาฟูอย่างเงี้ย
แมคโครก็มีครับ
อ๋อแมคโคร
ครับแต่ของผมไม่ไม่ไม่ใช่ของแมคโครอะแต่ผมก็มีร้านประจำ สั่งได้จะเอาแบบไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าหลายๆร้านเขาจะไม่ทำให้
อืม
เดี๋ยวผม
อันนี้ หนังตรงนี้เป็นหนังท้องเลยอะไร
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าหนังข้างหลังไม่ไม่ดีอ่ะ
มันก็ ว่าง่ายมันมันเยอะกว่า
อ๋อถ้าข้างหนังท้องมัน ถ้าธรรมดาถ้าถ้าถ้าเราเป็นสายตาเราคิดว่าหนังท้องมันจะมันเยอะนะ
มันจะได้เนื้อเยอะกว่า ครับเนื้อเนื้อมันได้เนื้อเยอะกว่า
อ๋อหนังท้องมันเนื้อเยอะกว่า
ครับ แต่ถ้าเป็นด้านหลังนี่ มันมันจะเยอะ แล้วก็ไม่ได้เอาตะแกรงมางานยุ่งเลย
อ๋อเราไม่ต้องทอดไฟแรงมากใช่ไหม
อันนี้มันรอบ
แรงมากไหม
รอบแรกครับ
อ๋อทอดสองรอบเลยเหรอ
ครับ ก็สองรอบ
ทอดครั้งเดียวหมดเลยนะ
ไม่หรอก
นึกว่าลงครั้งเดียวหมดเลย
แม่ตะแคงมาเนี่ยมันลำบาก
ลืมเหรอ
ลืม
เมื่อวานลืมล่มเมื่อวานผม
โอ้โหลืมล่มเลยเหรอ
ดีนะเขามีที่เช่า
ของสำคัญเลยเนี่ยล่ม
รีบมากเลย
แล้วมันมันไม่มีตะแกรงมัน เวลามันระเบิดมันจะระเบิดยากมันจะติด
อ๋อติดหม้ออย่างเงี้ย
ครับ มันอาจจะไม่มันอาจจะระเบิดไม่ดีอ่ะฟูไม่ดี
เอาเราตะตะแกรงรองที่ตูดหม้อนี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อกันกันมันติด
ใช่ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะระเบิดไม่ดี